อำเภอทุ่งศรีอุดม ขอนำเสนอการขับเคลื่อนภารกิจงานในความรับผิดชอบในพื้นที่อำเภอ และการปฏิบัติราชการของที่ทำการปกครองอำเภอ ในการแก้ไขปัญหาเชิงพื้นที่ ดังนี้ วันที่ 25 กรกฎาคม 2564 นายอาทิตย์ บุษบา นายอำเภอทุ่งศรีอุดม พร้อมด้วย นายสมชัย วรรณสุทธิ์ ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง ได้สั่งการให้ ปลัดอำเภอ เสมียนตราอำเภอ ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง ที่ทำการปกครองอำเภอทุ่งศรีอุดม จัดเตรียมศูนย์โควิดชุมชนอำเภอทุ่งศรีอุดม เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด-19 สำหรับพักรักษาตัว ณ หอประชุมอำเภอทุ่งศรีอุดม โดยได้จัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ในกิจวัตรประจำวันให้ผู้ป่วย วันที่ 29 กรกฎาคม 2564 นายอาทิตย์ บุษบา นายอำเภอทุ่งศรีอุดม มอบหมายให้นายชาคริต ยิ่งใหญ่ ปลัดอำเภอประจำตำบลนาเกษม องค์การบริหารส่วนตำบลนาเกษม กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่ตำบลสมาร์ททีม พร้อมด้วยสมาชิกอส.อำเภอทุ่งศรีอุดม และจิตอาสาพระราชทาน ได้ร่วมกันรื้อถอน เก็บซาก ช่วยเหลือบ้านที่ถูกไฟไหม้ ณ บ้านเลขที่ 19 บ้านศรีอรุณ หมู่ที่ 10 ตำบลนาเกษม อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 6 กรกฎาคม 2564 นายอาทิตย์ บุษบา นายอำเภอทุ่งศรีอุดม พร้อมด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้ม ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามการขุดธนาคารน้ำใต้ดินลำห้วยอารี เพื่อใช้ประโยชน์ในการทำการเกษตร ณ บ้านหนองอ้ม ตำบลหนองอ้ม อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานี